สวัสดีจ้า สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอ่ะเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนเกิดของคุณ มีอะไรที่ไพ่ยิปซีอยากบอกอยากสื่อสาร ก่อนอื่นต้องขออวยพรให้คนราศีพฤษภและ ผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคม จงประสบแต่ความสุขความเจริญสมหวังดังใจร่ำรวยเงินทอง เงินทองโชคลาภไหลมาเทมาชีวิตดีขึ้นเจริญขึ้นนะ ราชินีถ้วยฤาษี และสองเหรียญสัญลักษณ์ของไพ่โดยรวมก็ถือว่าดีขึ้นไม่แย่มากนะ เพราะอย่างน้อยก็เห็นการเงินไหลมาเทมา เห็นเงินเข้าไม่ขาดสายไพ่การเงินค่อนข้างดี ถึงแม้ว่า ยังมีรายจ่ายอยู่ค่อนข้างเยอะ การเงินรั่วไหลนะ แต่สองเหรียญก็คือรับซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไป สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้น รู้จักกิน รู้จักอยู่ รู้จักใช้ เมื่อได้เงิน เมื่อหมุนเงิน เมื่อมีสภาพคล่อง ไพ่ฤาษีเนี่ย ถ้ามันเป็นความหมายของการเงินมันคือ เรื่องของการรู้จักประหยัด รู้จักมัธยัสถ์รู้จักอดออม รักสันโดษพอเพียง พอมีพอกินพออยู่พอใช้ไม่เวอร์ไม่เฟ้อไม่ฟุ่มเฟือย ซึ่งบางครั้งอ่ะมันก็อาจจะขัดกับไพ่ราชินีถ้วย คือราชินีถ้วยเนี่ยมันเป็น feel ลูกคุณหนูคุณนายอยากได้อะไรก็ต้องได้ แต่ในเดือนนี้คนราศีพฤษภอาจจะต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจครึ่งครึ่ง เจอกันคนละครึ่ง เดินทางสายกลางไม่เวอร์มากจนเกินไป แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบขี้เหนียวไม่ใช้เงินเลยอ่ะก็เจอกันคนละครึ่งทาง ดูเอาก็แล้วกันว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็น โชคลาภ ไพ่ฤาษีอ่ะเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่บ่อยๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภมีเกณฑ์ถูกหวยนะ เพราะว่าสัญลักษณ์ของไพ่สองเหรียญคือสัญลักษณ์ของโชคลาภแต่มันได้ไม่เยอะโอเคไหม ได้โชคได้ลาภแต่มันได้ไม่เยอะค่ะอ่ะสำหรับเรื่องของการปฏิบัติตนในช่วงนี้นะคะ ทำอะไรอยู่กับตัวเอง จดจ่อมีสมาธิมีสติ โฟกัสกับงาน สนใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำราชินีถ้วยเนี่ยหันหลังให้กับความวุ่นวาย สนใจแค่เป้าหมายของตัวเอง สนใจกับงานตัวเอง จดจ่อกับงานของตัวเองฤาษีก็อยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ เดือนนี้อาจจะไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับใครเยอะ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ตั้งจิตตั้งใจทำงาน บางคนกำลังจะเรียนต่อ กำลังจะศึกษาหาความรู้ ตั้งใจหาพื้นที่สงบ อ่านหนังสือหาความรู้ ตั้งใจเรียนเพื่อพัฒนาตนเอง เรื่องงานจะมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ราชินีถ้วยนั่งบัลลังก์หมายถึงความสำเร็จสมหวังดังใจ มีเรื่องของความมั่นคงเกิดขึ้น อาจจะได้เจอผู้ใหญ่ผู้รู้กูรูให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แล้วเอาไปใช้ โดยเฉพาะคนที่ทำงานมาเป็นระยะเวลานานนะคอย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 จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือนนี้อาจารย์ว่าดาวใหญ่หลายๆดวงขยับขยายมากขึ้นจะทำให้มีความมั่นคงในการงานมากขึ้นรวมไปถึง การได้รับข้อเสนอ2เหรียญคือมี2ทางเลือก2ทางจะไปทางไหนดีอาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นความลำบากใจ มันเป็นความไม่กล้าที่จะเลือกไม่กล้าจะตัดสินใจเอายังไงก็เอาสักอย่างถ้าพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ก็อยู่ที่เดิมแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสใหม่ๆที่ท้าทายแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบเรารักเราอยากทำเราอยากได้เราอยากเติบโตก็ลองเปลี่ยนดูนะเพราะอาจารย์รู้สึกว่าถ้าคนราศีพฤษภไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจอ่ะมันก็จะคิดวนๆซ้ำๆเดิมๆชีวิตก็ไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนรวมไปถึงสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจต้องเลือกอ่ะถ้าอยากจบปัญหาต้องเลือกว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวาแต่ถ้าเราไม่เลือกอะไรอ่ะมันก็เหมือนปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆก็วนอยู่แบบนั้นอาจารย์รวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยเลยนะ สำหรับคนมีคู่อ่ะ ข้อดีของมันก็คือ อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยปรับความเข้าใจแล้วเจอกันได้คนละครึ่งทางแต่ก่อนหน้านั้นน่ะบางทีมันอาจจะมีเรื่องของการอยู่อย่างสงบต่างคนต่างอยู่บางคู่นอนหันหลังให้กันบางคู่อยู่คนละที่บางคู่ก็ ห่างกันสักพักอาจารย์ว่าไพ่พวกนี้มันเป็นการเดินหันหลังให้กันนอนหันหลังให้กัน เพื่อต่างฝ่ายต่างใช้สติใช้ความนิ่งความเงียบความสงบคิดทบทวนอาจารย์ว่าไม่เลิกนะไพ่ใบนี้คือการกลับมาปรับความเข้าใจเจอกันได้คนละครึ่งทางเธอครึ่งหนึ่งฉันครึ่งหนึ่งถ้าต่างฝ่ายต่างปรับตัวได้ อาจารย์ว่าก็ยังมองว่าไม่เลิกกันยังกลับมาคืนดีกันแต่บางครั้งบางอย่างเนี่ย ความนิ่งความเงียบอาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเคยฟังเพลงไหม อยู่อย่างเงาเงาเราคงจะได้รู้อ่ะลองดูเผื่อจะได้คำตอบสำหรับคนที่ โสดคนโสดจะมีความงี่เง่าเอาแต่ใจซึ่งอาจารย์ว่าก็ไม่ผิดนะ คนราศีพฤษภเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเยอะไพ่ฤาษีเนี่ยบางทีก็จะเหมือนกับราศีพฤษภที่ว่าไม่พูดเยอะไม่พูดมากบางครั้งก็รู้สึกว่างี่เง่าแหละเอาแต่ใจตัวเองแหละ ถ้าเราไม่ชอบคือไม่คุยเลย อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาสองเหรียญหมายถึงตัวเลือกมีเข้ามาให้เลือกให้ตัดสินใจแต่ราชินีถ้วยและฤาษีเป็นไพ่ที่หันหลังแสดงว่าอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ชอบอาจจะยังไม่ใช่คนที่ตอบโจทย์ก็ไม่ผิดช้าๆได้พาเล่มงามช่วงนี้โฟกัสไปกับเรื่องของการเรียนการศึกษาการพัฒนา หรืออยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าอยู่แบบนี้สบายใจกว่าไม่ชอบเข้าสังคมไม่ชอบวุ่นวายนะก็ถือว่าดีเป็นการแก้เคล็ดหลีกเลี่ยงปัญหาทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งเสริมดวงด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนิดนึงนะคะแล้วสำหรับใครที่อยากได้วัตถุมงคลไว้บูชาเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคุณอาจารย์แนะนำนะนาคเกี้ยวนาคกบาทสัญลักษณ์ของงูสองตัวรัดกันกอดกันกินหางกันเสริมดวงอะไรบ้าง 1. ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเสริมเมตตามหานิยมให้คนรักคนนิยมชมชอบข้อที่2เสริมดวงในเรื่องของความรักโดยเฉพาะคนรักที่กำลังจะมีปัญหางงแงงระหองระแหงกันห่างไกลกันหรือรู้สึกไม่หนักแน่นต่อกันเนี่ยบูชาแล้วดีกอดกันไว้รักกันไว้กอดกันให้แน่นๆสัญลักษณ์ของบ่วงอ่ะเธอเห็นไหมมันไม่มีใครมาแทรกกลางได้เพราะฉะนั้นใครที่กลัวมือที่3เนี่ยบูชาไว้แล้วดี ประเด็นอีกเรื่องหนึ่งคือการเงินไม่ได้บอกว่าบูชาแล้วรวยนะแต่สำหรับใครที่เก็บเงินไม่อยู่เลยเนี่ยอาจารย์แนะนำค่ะมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายใครบูชาแล้วดีเก็บเงินได้เก็บเงินอยู่มีเงินเข้าตลอดประเด็นสุดท้ายป้องกันคุณไสยไสยศาสตร์สะท้อนสิ่งไม่ดีออกไปชุดนี้นะมีนาคนะเป็นนาคเกี้ยวเป็นบ่วงนะแล้วก็มีถุงมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง239 บาทส่งฟรีใครอยากได้แคปหน้าจอแล้วส่งมาได้เลยจะซื้อเป็นของขวัญหรือจะซื้อให้กับตัวเองบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ได้ใครนะคะนับถือพ่อแก่ ไหว้พ่อแก่ไหว้ฤาษีหรือเดือนนี้ใครไปไหว้ครูก็ขอพรซะเติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าน้ำค่าไฟแล้วจะเห็นแสงสว่างนำทางชีวิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือใครจะดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ยิปซีอาจารย์ยินดีนะคะเริ่มต้น1คำถาม39 บาทฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยพิมพ์สาธุ2992สาธุ2992ร่ำรวยประสบความสำเร็จอยู่ดีมีสุขกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ